มันมันมีคนตั้งข้อเสนออยู่นี่ว่า เนี่ย เฮ้ยมีคนจะเทรดเอเล่นเขียวแล้วนะขอดูหน่อยซิ
ช่วยด้วยติดติดติด
อือหือ
ติด
ติดอะไรติดอะไร
เรียบร้อย
ติดติดรั้วเฉยเลย ไม่น่าไปชนมันกับไอ้สเกลเลย
เออดูดู ไปครับ
วัคซีนนี่ถ้าเราเล่นวัคซีนทั้งหมดนี่คือไม่เข้าเลยใช่ไหม
หึ
สามสิบแปดสองคี เฮ้ยหาหมดทวากเนี่ย โคตรถูก จ้ะ วันหมดทองวาก เทคโน เท่จังอะ เอ้ย
เฮ้ย
มึงบอกมึงบอกเม็กซิโกพี่นอตตี้ด้วย สี่สิบแปด รีฟิล รีฟิเนต เต็นแฮท วอลแฮท
เม็กซิโกที่ที่หมวกมันจะเป็นอาหารอะที่เคยเห็นป่ะ ที่หมวกมันจะกินได้อะ
โอ้
ที่ข้างบนหมวกมันเป็นน้ำจิ้มอะที่มันจะเป็นน้ำจิ้มอะ
แล้วก็อะไรนะ แล้วก็อะไรนะ
น่าอร่อย
นาโชอ่ะ
น่าอร่อย ใช่มันใช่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 เหมือนเหมือนหมวกอะมันมันปั้นมันปั้นเองอะแล้วข้างบนหมวกมันจะเป็นซอสของมันเลยอะ
พวกนาโชอ่ะ แต่มันน่ากินอ่ะ
น่ากินน่ากิน
ไม่หวานเลย โอ้ เฮ้ยเจอแว่นเหรอเนี่ย ใช่ไหม เฮ้ยเจอไอ้ไอ้ม่วงไอ้นี่ด้วยอ่ะไอ้ม่วงเต้าหู้อ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย ดิกดิกสล็อตเปล่า
บิ๊กสล็อต เป็นม่วง
หลังมาหลังมา หลังมา ชิปเบนเด้ง โอเค
But we're not done yet.
โอ้โห
Greed is good.
มันมันมาด้วยกันมาด้วยกันไหมเนี่ย
โหเร็วเกิน โหเร็วเกินเลย
โอ้ เร็วเร็วมากเร็วมาก กู๊ดทีมอะกู๊ดทีม
We're under attack.
จริง
Protect the facility. Five, four, three, two,
โอ้ยไม่มีโทรฮะ
one.
เนี่ยว่ะ หรือว่าเรายังเทรดไม่เป็น
โอลายูอาเมดิ
คิวสแต็กสกิน ซิกทีอะไรมันซิกทีเขาโทรอะไรวะ อ๋อ พีเช็คยูโหลดเฟล แท็ก มีคนจะเทศโรลี่ป๊อปด้วย เฮ้ย เทนออฟฮอตเทนออฟฮอต คอมมานเกตแวต เย่ ผมบอกจริงๆด้วย
Kill them all.
เวลสองร้อยสี่สิบ สตรีมนี้เวลตันเท่าไหร่พี่นัตตี้ มีไหม
ไม่จำกัดมั้ง
โอ้
แต่ทำยากมากแล้วต้องรวยมาก
ที่ที่เห็นที่เห็น
ร้อย
ๆเป็นพันอ่ะ
ที่เห็นเยอะที่สุดก็ไอไอไส้กรอกอะ ไอไส้กรอกอะโอ้โห
เจอเนี่ยพอพอฮอตร้อยห้าสองร้อยสี่สิบ
รหัสไส้ สูงไอไส้กรอกอะโหดจริงรหัสไอไส้กรอกอะคนนั้นอะ
Another sentry buster has entered the area.
ม่วงม่วงเลสเบกคนนี้อร่อยเกินไป นัวโบนัสโตะหนึ่ง โอ้ยเพื่อนเดี๋ยวผัก
<laughs>
ชีวิต เจลเบรกโรบอกไทยแลนด์แจ้งเตือนอะไร
ฮะ
เออช่วงนี้ผมเห็น พวกเริ่มกลับไปเล่นโปรเจกต์ซัมบอย
เออ
เกมมีอะไร โหลดแบ็กเมซ่าเล่นดีกว่า เล่นตามบาลานซีแทน เห็นเล่นทั้งวันหรืออะไรเงี้ยซัน อัพไลท์เลกซี่เข้าไปทำอะไรวะ อ๋อ ขี้เอาแล้ว มาเว กับที เดี๋ยวพรุ่งนี้อยู่บ้านดีกว่า นั่ง ที เอฟ ทู มันที่อะไร
ไอตัวใหญ่ใช่ไหม มันมันถึงไอไอตัวของผมไม่ใช่
มัน เฮ้ยทำไมทำไมน้องแซมมันนอนดึกจัง
นั่นดิ
ถ้าทุกวันน้องแซมไม่นอนเลย
ทำงานปิดเทอมเปล่า
แล้วน้องแซมนี่เขาเสียงแบบ นี่เลยอะ เสียงน่ารักเลย
เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วเฮ้ยกันทำไมเนี่ย
นั่นดิ
อ่ะ
<laughs> นั่นได้ ผมกระโดดยังสูงเลย
มันมันมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะในห้องผมอ่ะ มันเล่นวาโลใช่ไหมเล่นพวกวาโลพวกเนี้ย แม่งด่าเก่งชิบหายเลยอ่ะยังกระตุ้ดเลยอ่ะ
เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี
ก็แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นเหมือนตุ๊ดอ่ะ ผมผมนี่ ผมกับทางห้องอะเพื่อนผู้ชายทางห้องสงสัยก็เลยเดินไปถามมันอะผมว่าเป็นใช่ไหมนี่เป็นใช่ไหมนี่แกล้งกันอ่ะ บอกเออ ถ้าถ้าเลือกว่าไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวพวกมึงก็ไม่เข้าใกล้กูกูเลยต้องเป็นไอ้ยกูเลยต้องเลือกที่จะปิด นะเพราะว่า โอ้ย สมัยนี้แล้วนะ
อืม
สมัยนี้แล้วนะ ประเทศไทยนี่เยอะนะพวกนี้
อืม
ไม่ได้อคติแต่ว่าโดนล้ออ่ะโดนล้อแล้วพวกนี้
โดนล้อ
Lady Boy I am Lady Boy อ่ะ
Destroyed.
หืมโอ้โหข้างหลังก็มี
ทำไม
โอ้ เดี๋ยวเราอยากเล่นด้วย
เราต้องการคนนำ
เอ้ยเอ้ยอะไรนี่คือ
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องการต้องการคนนำ
อุ้ยเชี่ยเนี่ยเชี่ยเนี่ยโอ้ C S O
โอ้โห
N S W F เอ้ย N S F W มันย่อมาจากอะไรทำไมมีสิบแปดบวก
เฮ้ย
ทำไมกูเข้า
คืออะไรวะ
teleport มาแล้วตายวะ
นะฮะ นี่คือ
เกือบโดนบอททิกสแต็ปใส่
เออ อะไรอ่ะ
อือหือ คลิกรัวๆคลิกรัว
E G A
เอ้าโอ้โหไม่มีใครยิง
ๆมันมาแล้วมันมาแล้ว สอง
ลุง
มาสองทางว่ะ
อุ้ยโอ้โหตัวกูแตกแน่เลยทำไมมันยิงโดนแต่ผมวะ
โอ้โหได้อะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยขอร้อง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 
เออ คิวสแต็ก ของน้องอ่ะได้ไซลิงกัน <laughs> จบ
ฮะ
ของน้องได้ไซลิงกันคิวสแต็ก
เอา ไซลิงกัน
ออสเตรเลียม
โน ไม่ได้
<laughs>
ไซลิงกันออสเตรเลียเปล่า <laughs>
โอ้โห
โอ้อันนี้อันนี้ตัวสุดท้ายใช่ไหม
โอ้โห
พอเลยตัวทัวร์สุดท้ายเลย
ตัวสุดท้าย
เออ โอ้โห
จบการท่านผู้ชมครับ
เอาสลิงกันมาทำมาทำเฮ่อะไรวะ
จบกัน เออ
อ่ะ
อะไรวะเนี่ย
เอามันมันเห็นน้องเล่นไม่ดิกไงมันก็เลยให้อ่ะ
เออ
โอ้